ปรากฏว่าตกถึงตอนพลบค่ำจังหวัดประจวบเจอพายุเกบุกถล่มเข้าเต็มรัก ขนาดเป็นส่วนหางของพายุ เรือตังเกที่ออกทะเลในยังอับปางลงนายขาวและลูกเรือทุกชีวิตพากันลอยคออยู่กลางคลื่นลมขณะที่ทะเลบ้าคลั่ง ร้องตะโกนเรียกหากันทั้งคืนยันฟ้าสาง ตกถึงตอนสายคลื่นลมสงบเป็นปกติ ก็พบว่าเหลือลูกเรือลอยคออยู่ใกล้กันเพียง4 คน ที่เหลือก็น่าจะจมหายไปอยู่ก้นทะเลหมดแล้ว นายขาวเล่าว่าเวลานั้นไม่รู้กี่โมงกี่ยามกันแน่ แต่สิ่งที่พบเห็นทำเอาทั้งสี่เกลอตกใจจนตัวชาดิก นั่นก็คือไม่ไกลจาก ที่พวกตนลอยคออยู่ มีครีบกระโดงปลาฉลามหลายตัวว่ายวนเวียนไปมาเพราะว่าสัมผัสได้ถึงกลิ่นคาวเลือด ลูกเรือตังเกทั้งสี่นี่ไม่แคล้วตกเป็นเหยื่อฉลามอย่างแน่นอน ในนาทีคับขันนี่นายขาวได้แต่บนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสากลโลก รวมทั้งหลวงพ่อยิดที่เขาเคารพเลื่อมใสด้วย ไม่กี่อึดใจต่อมานายขาวก็ตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อเห็นฉลามร้ายตัวหนึ่งพุ่งปราดเข้างับเพื่อนที่ลอยคออยู่ใกล้กันเสร็จแล้วก็ลากตัวจมลงไปใต้ท้องทะเลต่อหน้าต่อตา ไม่เพียงเท่านั้นฉลามร้ายอีกตัวหนึ่งก็ปรีเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็วมองแทบไม่ทัน นายขาวเชื่อว่าตัวเองคงประสบชะตากรรมด้วยฟันอันแหลมคมของฉลามร้ายเป็นแน่ แต่ว่าพริบตาอันหวุดหวิดหวาดเสียวชีวิตยิ่งกว่าแขวนไว้กับเส้นด้าย อยู่ดีๆฉลามตัวนั้นเกิดเปลี่ยนใจอย่างกระทันหัน ผละจากนายขาวแล้วเบนหัวตรงรี่เข้าใส่นายชิดเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วพรวดเข้างับที่ลำคอ แน่ละ นายชิดจะต้องเป็นเหยื่อคนต่อไป แต่ว่าก็เกิดมหัศจรรย์พันลึกเห็นแล้วแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อฉลามร้ายงับก้านคออย่างถนัดถนีแต่มันทำเหมือนกับล้อเล่นคืองับแล้วปล่อย เบนหัวไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งลอยคออยู่ใกล้กัน รายนี้มันเอาจริงงับแล้วฉุดลากจมหายไปต่อหน้าต่อตาไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องให้สมกับความตกใจก่อนตาย นายขาวกับนายชิดรีบว่ายน้ำเข้าไปอยู่ใกล้กัน ต่างบอกอีกคนให้ระวังตัวพยายามอยู่ใกล้กันเข้าไว้มีอันตรายจะได้ช่วยเหลือกันไปตามมีตามเกิด นาทีมรณะนาทีนั้นยังเห็นเสากระโดงฉลามหลายตัวว่ายวนเวียนไปมาใกล้ๆร่างสองเกลอ แต่ว่าน่าอัศจรรย์ที่ไม่มีตัวไหนคิดเล่นงานสองเกลอเลยเอาแต่ว่ายวนไปเวียนมาเขย่าขวัญไม่มีฉลามตัวไหนพุ่งเข้าจู่โจมสักตัวเดียว ไม่นานต่อมาพวกมันก็ว่ายผละจากไปหากินในทะเลแถบถิ่นอื่นอย่างชนิดที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ รอดตายจากฉลามร้ายแล้ว ปัญหาใหญ่ก็ยังตามมาอีกเพราะว่าจุดที่เรือตังเกอับปางอยู่ถึงกลางทะเลนี่มองทางไหนก็ไม่เห็นฝั่ง เหลือวิสัยที่สองเกลอจะแหวกว่ายไปค้นหาเรี่ยวแรงก็เหลือน้อยเต็มที ได้แต่พุ้ยน้ำประคองตัวไม่ให้จมลงก้นทะเลโดยที่ไม่มีอาหารตกท้องถึง2 คืนได้แต่อ้าปากรองรับน้ำฝนพอประทังชีวิตเท่านั้น ขึ้นวันที่3เดชบุญคุณพระช่วย มีเรือยามฝั่งผ่านมาพบเห็นสองเกลอโดยบังเอิญก็เลยเอาตัวขึ้นเรือไปส่งขึ้นฝั่ง หลังจากปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหาริย์ มีคนถามในชิดว่าเอ็งมีของดีอะไรติดตัว ฉลามมันงับก้านคอเอ็งชัดๆแต่งับแล้วปล่อยอย่างเหลือเชื่อเนี่ยไม่มีแม้แต่รอยฟันอันแหลมคมที่ก้านคอ นายชิดก็บอกว่ามีเหรียญของหลวงพ่อเกตวัดเกาะหลัก กับตะกรุดหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก จากนั้นนายชิดก็เป็นฝ่ายถามนายขาวบ้าง ว่าข้าเห็นชัดๆว่าฉลามมันพุ่งเข้าใส่เอง แต่อยู่ๆก็เปลี่ยนใจเบนหัวมาเล่นงานข้าเองละมีของดีอะไรติดตัวนายขาวก็บอกว่าก็มีตะกรุดหลวงพ่อยิดเหมือนเองนั่นแหละ แต่ที่มันไม่เล่นงานข้าน่าจะเป็นด้วยฤทธิ์อำนาจปลัดขิกของหลวงพ่อยิดนี่แหละ ก็ขนาดเองมีตะกรุดของท่านมันยังงับก้านคอเองเลยแต่ว่าเปลี่ยนใจไปเล่นงานคนอื่นแทน ทั้งหมดนี้เป็นอิทธิฤทธิ์ของปลัดขิกที่หลวงพ่อยิดปลุกเสกขึ้นเอง ทรงความวิเศษมหัศจรรย์ขนาดไหนเรื่องที่นายขาวเล่าไว้นี้ก็คงจะเป็นประจักษ์พยานได้ ฉะนั้นในบรรดาพระเกจิอาจารย์ที่มีกิตติคุณโด่งดังแห่งภาคกลางตอนใต้ หนึ่งในจำนวนนั้นจึงมีหลวงพ่อยิดจันทสุวรรณโน หรือว่าพระครูนิยุทธธรรมสุนทรแห่งวัดหนองจอกตำบลดอนยายหนูอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมอยู่ด้วย